นะครับนี่คือนะฮะคุณเอาพวง
เอาพวน
เอาพวน
เอาพวนบาทเอาพวนหนึ่งเม
จ้ะ ไม่เอา
ไม่อองบาทนะครับ
จ้ะ อยู่บ้านกระเจ้า
บาทโมพานบทเตรมักก็
เออ
โจโรเมนเอาตลอดบาท
จ้า
เลย
โรเมนเอาตลอด
จ้า
บาทแล้วก็
อ๋อมันดักตัวข้างนอกจะช่วยจับ
บาทนี่ นะนี่บาทนะครับ สิ่งดีๆนะครับปลอดสารพิษ
จ้า
เออปลอดสารพิษ
นะครับปลอดสารพิษบาท
อยู่ตาจับ
นี่
เออ
น้องเอง
มือว่า
บาท ปลอดสารพิษแน่นอนนะครับผม
เก็บฟักทอง พอนาย
อ่าเอา
จำได้เองอ่ะผม
นี่ช่วยจับหน่อย
เอาหนึ่งเมฉีดยาฟูคู่กับเทพดิน
อ่า
จ้า
อ่าครูกับเทศดินหน่อย
บาทยาฟูคู่กับเทพดินแล้วก็ผสมปุ๋ยคอกด้วย
จ้า
ครับ
นะครับผมอันนี้คือ
นะ
ฟักทอง
ฟักทอง
อ่าฟักทองนี่ฟักทองบาทฟักทอง
ฟักทองอันนี้ฟักทองอ่านี่นะ
ครับฟักทอง
ลูกใหญ่ก็อันนี้ก็มี
อ่าใหญ่ก็มีแต่นี่ผมไม่เอาลูกใหญ่
แต่ได้ อ่าเอากัน
นะครับอันนี้คือถั่วฟักยาว
อ่า
นะครับ
ยาว
อันนี้ก็ไอ้ไอ้
อ่ะอ่ะแตงกวา
แตงกวา
แตงกวาจ้ะ
ครับผมแตงกวานะครับแตงกวานะครับนี่คือนะครับคุณพ่อ
แตงกวา แล้ว
เจ็ดสิบแปดแล้วนะแต่คุณแม่หกสิบแปดแล้ว
เออ
จ้ะ
นะครับผมสองคนตายายถือว่าสุดยอด
อันนี้ก็
เออ
ถือว่าสุดยอดครับผม
อันนี้ก็อันนี้ ดูที่นี่สวย
อ่าอันนี้อันนี้คุณชาย
คุณชาย คุณชายจ้ะ
<laughs> อ่าคุณชายครับผมคุณชายนี่นะครับสองคนตายายนะครับ
คุณชาย
ทำทุกอย่างเขาแก่อะไรครับกิน
อ่าทำทุกอย่าง มีความสุขไหมครับพ่อกับแม่
จ้ะมีจ้ะ
โอ้มีมี
มีความสุขตรงนี้เนาะ
จ้ะ ความสุขจนนอนไม่หลับ
เออ <laughs> เดิน
มัวแต่คิดถึงแต่งาน
เดินตามรอยพ่อ
อ่า
จ้ะ
หลวงรอเก้าของเรา
ครับ
จ้ะ
สุดยอดไหมครับ
สุดยอดจ้ะ
สุดยอดเลย
พ่อสอนเราให้เราเป็นคนดี
ให้
อืมใช่
จ้า
แล้วทำเศรษฐกิจพอเพียง
จ้า
อ่า
และประหยัด
จ้า
ประหยัดอืม
ครับผมนี่คือพ่อที่สอนลูกเอาไว้
จ้า
อืม
นะครับ
จ้า
ขอบคุณนะฮะสำหรับคุณพ่อขอบคุณสำหรับคุณแม่ด้วยกันแล้วกันนะฮะ
จ้า
ขอบคุณครับสวัสดี
สวัสดีคร
จ้า
คร
ับ
จ้า
ับผมครับผม
จ้าจ้า
ครับผม